ตอนนี้ก็มีเรื่องกันแล้วนะครับระหว่างท่าเรือกับเมืองทองนะครับ ไม่รู้จะห้ามยังไงพี่ เหตุการณ์ตอนนี้ก็รุนแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ทางแฟนท่าเรือก็ไม่ยอมนะครับก็ พยายามที่จะบุกเข้าไปผมก็ต้องระวังตัวหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ก็ iPad เกือบโดนตีเลยครับเพราะว่ามันไม่ถ่าย ตำรวจไม่สามารถสลายได้ครับตอนนี้ก็ ต้องดูกันเรื่อยๆนะครับ แฟนท่าเรือเริ่มไปที่รถตำรวจแล้วครับตอนนี้ก็ต้องอยู่ห่างๆไว้ก่อนว่ามันไม่น่าจะปลอดภัยครับ มันชุลมุนวุ่นวายครับมีการขว้างปาอยู่ตลอด นี่แฟนท่าเรือก็ไม่ยอมนะครับก็เดิน ลุกเข้ามาเรื่อยๆส่วนฝั่งเมืองทองก็เข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็มีการปา พลุปาขวดออกมานะครับ ก็กลัวโดนลูกหลงกันแต่ในฐานะสื่อก็ต้องนำเสนอข่าวครับ
กายไม่กลัวนะ ใครยัง เนี่ยเลยทีนี้บวกแล้วเฮีย หนุ่ยลง หนุ่ยลง